ล่าสุด แรมโบ้ซัดธนาธรช่อปิยบุตร นักป่วนเมืองตีกินม็อบเสื้อแดงแสวงหาประโยชน์ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม นายสุพร อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉินว่านายกรัฐมนตรีในฐานะ ผอ.สบค.ตระหนักดีว่าพรกฉุกเฉินอาจจะทำให้การใช้ชีวิตของประชาชนไม่สะดวกสบายเหมือนปกติ แต่ที่ใช้มาเดือนเศษสามารถจำกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ และยืนยันว่ามีเป้าหมายขจัดโรคร้าย ไม่ใช่เพื่อกระชับอำนาจ หรือสืบทอดอำนาจตามที่บางฝ่ายได้เข้าใจ เมื่อสถานการณ์การระบาดคลี่คลายลงนายกจะตัดสินใจภายใต้ข้อมูลจากคณะที่ปรึกษาที่นายกตั้งขึ้น นายสุพรกล่าวอีกว่า ส่วนที่มีการเคลื่อนไหวยิงเลเซอร์ตามหาความจริง เหตุการณ์เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตนอยู่ในนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ ทราบดีว่าอะไรเป็นอะไร นักการเมืองกลุ่มใหม่ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นี้ไม่ต้องมาเรียกร้องหรือตามหาอะไร เพราะความจริงได้ปรากฏตามคำพิพากษาของศาลในคดีต่างๆอยู่แล้ว และทราบว่ากลุ่มนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในนามคณะก้าวหน้าจะใช้เหตุการณ์พฤษภาปี ห้าสาม มาเคลื่อนไหวทางการเมือง เพื่อขับไล่รัฐบาล เป็นการเอาการชุมนุมของนปช.คนเสื้อแดงมาตีกิน มาแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองของพวกตนเอง โดยไม่มีความจริงใจในการตามหาความจริงอย่างที่ว่า เป้าหมายคือการก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองซึ่งไม่ได้รับประโยชน์อะไร มีแต่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน ขอให้นายธนาธรและคณะหยุดการเคลื่อนไหว ขณะนี้รัฐบาลกำลังแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน นายธนาธรและนางสาวพรรณิการ์วานิช และนายปิยบุตรแสงกนกกุลควรหยุดการกระทำ ปล่อยให้พรรคก้าวไกลไปทำหน้าที่ตรวจสอบในสภาผู้แทนจะดีกว่า จะเคลื่อนไหวข้างถนนแบบนี้เขาไม่เรียกว่านักประชาธิปไตย แต่เขาเรียกว่านักป่วนเมืองมากกว่า นายสุพรกล่าวสสพรรคก้าวไกลดันเลื่อนภาษีบุหรี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายพีระเดช คำสมุทร สสพรรคอนาคตใหม่ จังหวัดเชียงรายได้กล่าวระหว่างรับฟังความเดือดร้อนของชาวไร่ยาสูบเชียงราย จำนวน ยี่สิบ คนที่รวมตัวกันมาติดป้ายขนาดใหญ่ ให้กำลังใจรัฐบาลสู้โควิด สิบเก้า พร้อมทวงสัญญาเงินชดเชยโควต้า และเลื่อนภาษียาสูบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่รัฐบาลจะเดินหน้าขึ้นภาษียาสูบจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการปรับขึ้นที่สูงมากเกินสมควร และจะทำให้เกษตรกรชาวไร่ยาสูบทั่วประเทศเดือดร้อน และคัดค้านมาโดยตลอด ทุกวันนี้ชาวไร่กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีบุหรี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้ขาดรายได้ หนี้สินพอกพูน ด้านนายพรหมาเครือปัญญาชาวไร่ยาสูบ ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นตัวแทนนำชาวไร่ไปติดป้ายณทางเข้าถ้ำหลวงเชียงรายกล่าวว่า ดีใจมากที่ท่านสสเข้าใจและรับเป็นตัวแทนสะท้อนเสียงเรียกร้องของชาวไร่ยาสูบเชียงรายไปให้รัฐบาล กระทรวงการคลัง และกรมสรรพสามิตรับรู้ ทุกวันนี้เราโดนตัดโควต้ามาสองปีซ้อน ทั้งจังหวัดเชียงรายเหลือพื้นที่ปลูกเพียง ห้าพัน ไร่ รายได้ท้องถิ่นหายไปกว่า สามร้อย ล้านในช่วงสองปีที่ผ่านมา ตอนนี้จึงไม่ใช่เวลาที่จะมาขึ้นภาษี สร้างผลกระทบกับชาวไร่เกษตรกรอีก แต่รัฐบาลควรมุ่งเน้นการกระตุ้นให้เกิดรายได้ และเงินหมุนเวียนในท้องถิ่น เพื่อลดผลกระทบจากการหดตัวของภาคเศรษฐกิจจากโรคโควิดมากกว่า ถ้าขึ้นภาษีไปเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาวไร่จะถูกลดโควต้าลงอีก ปลูกยาขายยาไม่ได้ก็ไม่มีเงินหมุนเวียนในท้องถิ่นอีกหลายร้อยล้านบาท ชาวไร่ต้องขาดรายได้หลักในการเลี้ยงดูครอบครัว เงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลจะให้ก็พอจะประทังได้ชั่วคราว แต่พวกเราอยากรักษาอาชีพไว้ จะได้ไม่ต้องคอยพึ่งพารัฐบาลและเงินช่วยเหลือไปตลอด พลังประชารัฐชี้ช่องยุบพรรคก้าวไกล ปล่อยสมาชิกพรรคร่วมตามหาความจริง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวทิพานันศิริชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวถึงกรณีที่กรรมการบริหารพรรค รวมถึงสสพรรคก้าวไกลจำนวนหนึ่ง เคลื่อนไหวทำกิจกรรมภายใต้แฮชแท็กตามหาความจริง ที่เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการชุมนุมเดือนพฤษภาคม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในสื่อโซเชียลมีเดีย และทางทวิตเตอร์ว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ควรชี้แจงว่า พรรคก้าวไกล ยินยอมให้นางสาวพรรณิกาวานิช และคณะก้าวหน้าควบคุมครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมทางการเมืองดังกล่าวหรือไม่ เพราะส่วนใหญ่เป็นการกระทำของกรรมการบริหารพรรค และสสพรรคก้าวไกลทั้งสิ้น ซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมาย มีโทษถึงยุบพรรค และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล นางสาวทิพานันกล่าวว่า ประชาชนทั่วไปมองเห็นว่ากิจกรรมภายใต้หัวข้อ แฮชแท็ก ตามหาความจริง ที่นำโดยคณะก้าวหน้า ที่โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์และแฟนเพจเฟซบุ๊ก พร้อมคลิปวิดีโอและแฮชแท็ก ตามหาความจริงในค่ำของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเชิญชวนให้ติดตามข้อมูลภายใต้แฮชแท็กตามหาความจริง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้ และในเวลาต่อมานางสาวพรรณิกา ได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ ประกาศว่าการฉายภาพกลางกรุง พร้อมข้อความว่าตามหาความจริง เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น พร้อมทั้งเชิญชวนให้ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก คณะก้าวหน้า ซึ่งประชาชนเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจน สอดรับกันเป็นกระบวนการกับความเคลื่อนไหวของสสพรรคก้าวไกล เพราะทั้งลำดับเวลาในการโพสต์ข้อความและแฮชแท็กตามล่าหาความจริงที่ริเริ่มนำโดย นางสาวพรรณิกาเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม และต่อมาทีมโฆษกพรรค ทีมรองเลขาธิการพรรค ทีมกรรมการบริหารพรรค สสพรรคก้าวไกล ได้เผยแพร่ข้อความและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องขยายออกไป จึงเกิดการตั้งคำถามว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำของพรรคก้าวไกล ที่อาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนพรบพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด ที่พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่น ซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุม ครอบงำหรือชี้นำ กิจกรรมของพรรคการเมืองซึ่งมีโทษถูกยุบพรรค และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง คณะก้าวหน้าควรเลิกหมกมุ่นกับอดีตให้สมกับชื่อกลุ่มที่ต้องการเดินหน้าแสวงหาอนาคตอันศิวิไลซ์ ควรตระหนักและเสนอความคิดอันมีประโยชน์ที่จะนำพาให้ประชาชนที่เคยลงคะแนนเสียงให้อยู่ดีกินดี ไม่ใช่ย้อนเวลาหาอดีต มีแต่จะสร้างความเกลียดชังขึ้นในสังคม นำไปสู่ความขัดแย้ง พาประเทศดำดิ่งไปสู่ความยากจน ความทุกข์ เพียงเพราะจะเอาชนะทางการเมืองเท่านั้นหรือ นางสาวทิพานันกล่าว รองโฆษกพลังประชารัฐกล่าวว่า สังคมมีคำถามว่า การนำเหตุการณ์ในอดีตมาแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวเพื่อคณะก้าวหน้า โดยอาศัยเหตุการณ์ที่กลุ่มคนเสื้อแดงตกเป็นจำเลยของสังคมมาเผยแพร่ซ้ำ เป็นการโจมตีกลุ่มเสื้อแดงทางอ้อมหรือไม่ โดยคณะก้าวหน้าไม่เสียประโยชน์อะไรเลยใช่หรือไม่ และอาจจะแอบแฝงเจตนายุยงปลุกปั่นให้เกิดข้อขัดแย้ง ระหว่างเสื้อสีต่างๆ ปะทุซ้ำขึ้นมาใหม่ ฉกฉวยประโยชน์ทำนองทำตัวเป็นตายอยู่ยั่วยุให้ขัดแย้งกันอีกครั้งหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่อาจเคยฉวยโอกาสจับปลาในบ่อเพื่อนมาแล้ว และมาครั้งนี้ในฐานะคณะก้าวหน้าก็ยังจะไม่ลงทุนลงแรงจับปลาเอง จะฉวยโอกาสให้คนอื่นจับปลาให้ และยุให้ทะเลาะกัน เพื่อคณะก้าวหน้าจะแย่งปลาไปได้ง่ายๆอีกหรือไม่ ทักษิณชมธนาธรยังหนุ่มมีอนาคตทางการเมือง ส่วนเรื่องกลับไทยมันมีเงื่อนไขอยู่ บี บี ซี ไทยสัมภาษณ์คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายก ที่บ้านพักใจกลางกรุงลอนดอน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อถามว่าคนไทยได้ก้าวข้าม คุณทักษิณชินวัตรไปแล้วหรือไม่ คำตอบที่สวนกลับมาทันควันก็คือ สาธุ ขอให้เป็นจริงเถิด มหาเศรษฐีหกหมื่นล้านปฏิเสธว่า การที่ชื่อของเขาปรากฏเป็นเจ้าภาพงานศพ ตามที่เขาบอกว่าเป็นการจัดแจงของสสในพื้นที่หรือการมีทั้งชื่อและภาพ อยู่บนขวดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนั้นไม่ได้เป็นเพราะเขาต้องการกลับมาอยู่ในจุดสนใจอีกครั้ง ตรงกันข้ามเขาเชื่อว่าก้าวย่างใดๆต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ถูกมองได้ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่เมื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าความช่วยเหลือที่เขาให้กับคนรากหญ้าที่เคยเป็นฐานเสียง ดูจะห่างไกลกับมหาเศรษฐีหมื่นล้านที่อายุการทำงานในสภาสั้น อย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ผลิตและมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่าหลายแสนล้านบาทต่อเครื่องให้โรงพยาบาลหลายแห่ง คุณทักษิณกลับมองว่าเป็นการกระทำที่จะส่งผลดีต่ออนาคตทางการเมืองของผู้นำคณะก้าวหน้า ธนาธรก็ยังหนุ่ม มีอนาคตทางการเมืองก็มีมาก แม้จะถูกลงโทษไปบ้าง ก็คิดว่าได้ทำ ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะตอนนี้คนไทยต้องช่วยกันทุกฝ่าย ถามว่าเมื่อกลางกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายนครมาฉิมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยผ่านการสัมภาษณ์ทางโซเชียลมีเดียช่องหนึ่งว่า คุณทักษิณอยากกลับประเทศไทย ผ่านการเรียกร้องของประชาชน และความเมตตาของผู้มีบารมีในประเทศ เราก็รู้ๆอยู่มันมีเงื่อนไขอยู่ เขาบอกทั้งสำทับว่า คนรักประชาธิปไตยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นคุณทักษิณยังพูดในเชิงเหน็บแนมอีกว่า วันนี้ยังเป็นคนไทยที่เขาไม่ให้เป็นคนไทยอยู่แล้ว พาสปอร์ตไทยก็ไม่มี อยู่เมืองนอก ก็ทำในฐานะคนเคยเป็นนายก มีคนเคยสนับสนุนเรามากมาย เราก็เป็นห่วงเขา ชาวบ้าน เท่านั้นเอง อดีตนายกที่ยังมีคดีความรอเขากลับมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์อีกอย่างน้อยหกคดี ต้องอยู่ในต่างประเทศในฐานะพลเมืองของชาติที่ตัวเองไม่ได้ถือกำเนิด แม้จะยืนกรานว่าไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธเรื่องที่บรรดาสสอีสานของพรรคเพื่อไทยยังคงทำหน้าที่สื่อกลางนำความช่วยเหลือจากเขาลงไปแจกจ่ายในพื้นที่ ก็ทำแบบเงียบๆ อะไรทำได้ก็ทำไป ผมเตือนๆ หนึ่งก็ค่าใช้จ่ายสูง เลยต้องมาทำมาหากินที่ลอนดอน เดี๋ยวไม่พอกิน